โอ้สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปดูกับ ลาวา ที่ไม่ไหลไปไหนนะครับ มันเป็นลาวาที่แปลกมากเลยนะครับปกติลาวาคนอื่นลาวาอื่นที่พอเวลาไหลปุ๊บ แล้วมันก็ต้อง เอ้ยพอวางปุ๊บมันต้องไหลหรือเราไปเจอในดันเจี้ยนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้ มันแปลกมาก นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะพาไปดูลาวาที่มันไม่ไหล เราขอพาไปดูที่ลาวาที่มันไหลก่อนนะครับ ไม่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  ครับไม้ที่มันไม่แปลกคือไม้ยังไงครับโอเคไอ้ไม่อันอันที่เราเนี่ยอันที่มันไม่แปลกครับ มันเป็นยังไง นะครับและขณะนี้ผมก็ได้เห็นลาวา ที่มัน ไม่ที่มันไหลนะครับนี่ครับมันมันก็เป็น อย่างนี้อย่างท่านอย่างที่ทุกท่านรู้นะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่อย่างนี้ครับอย่างนี้นี่ มันจะไหล ไหลไหล กันอยู่นั่นแหละครับแต่มันก็มีที่สุดโอ้โอ้โอ้น้ำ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 นะครับโอเค แล้วต่อไปเราก็ดูที่ มันไม่ไหลกันมั่งนะครับ ขอตัดค่าโฆษณาอยู่นะครับ
Villager News.
โอเคนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับลาวาที่มันไม่ไหล นี่เดี๋ยวท่านเดี๋ยวทุกท่านเต็มตัวดูเลย นี่ครับ แถมมันก็ไม่มีบล็อกอะไร ไปข้างใต้นะครับเพราะว่าอะไรครับผมลองเหยียบดูแล้วโอ้โอ้โอ้ไม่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  ครับมันก็ไม่มีอะไรอยู่ใต้ล่างด้วยโอ้ ผมเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรด้วยอ๋อไม่มีไม้ เช็ดดินไปก่อนก็ได้ ไหน นะครับ นี่ครับแล้วมันก็ไม่มีอะไรอยู่จริง มันหมายความว่าไง เรา จะไปรู้ไหมนะครับ ก็สำหรับข่าววันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ยังครับ ต้องไปที่สำนักงานก่อน ถ้าทำไมวันนี้ทำไม เอ็น พี ซี ทำไมไม่มาเนี่ย เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ